วันนี้ผมก็จะมากินตำถาดนะ
เอ้อผู้ใดเอาตำบักหุ่งกับหมูย่าง มาไว้นี่วะมึงก็นะสักคำเลยคือเป็นตาเสียบแต่วะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมบอสลืมมองนะวันนี้ผมจะมากินตำถาดนะ นี่คลิปที่กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่งลงไปอ่ะ แล้วก็หิวอ่ะ ไม่รู้จะกินอะไรก็นี่ส้มตำครับมีอะไรนะแคบบัว กะหล่ำปีขอฝักยาว คอหมูย่างละแล้วก็ส้มตำขนมจีน เป๊ปซี่หัวใจ ขออนุญาตใช้มือเลยนะครับ ส้มตำโคตรอร่อยเลยนะ แบบใส่ปลาร้าด้วยอ่ะ ข้อหมูย่างนะ อันนี้ก็ทำเองนะ ไม่ได้ซื้อเหมือนกันแคบบัวดีกว่าแค่ผมนึกว่าแคบหมูนะ มันเป็นหมูอ่ะ กรอบแค่ไหนอ่ะ กรอบจริง มาผมได้หมูปิ้งมานะนะหมูปิ้ง ข้าวเหนียวนะ มันแก้เผ็ดแก้อะไรอ่ะ อืม โคตรอร่อยอ่ะ ว้าว ใครที่อยากมาติดต่องานอะไรก็ทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ข้างล่างแล้วนะครับ ก็ ฝากด้วยนะ ผมขอตัวไปเอาเป๊ปซี่แป๊บนึงนะ
เอ้อผู้ใดเอาตำบักหุ่งกับหมูย่าง มาไว้นี่วะ กินมึงก็นะสักคำเลยคือเป็นตาเสียบแต่วะ <laughs> บ่ได้กินวนตัวนี้หมูย่างกับส้มตำเนี่ย ยังขึ้นเป็นเส้นยังไงมันเฮ้ย ข้าวปุ้นด้วยอืม อืม แบบนะฮะ
ว้าว
ว่าอืมก็อืม มะกาดขาวเลย อืม แซ่บว่าผู้ใดมาถิ่มไว้ อืม หิวก็ดี <laughs> อืมเดี๋ยวเจ้าของมันมากเลยแล้วอ่ะมังหมู ได้เลย แซ่บรสชาติมันกลมกลม ตำหมึกหุ่ง อืม อืมแคบหมูก็มีด้วยนะ
มีอะไรนะแคบบัวมีอะไรนะแคบบัวมีอะไรนะแคบบัว
บ่ได้กินมาโดนเลย คืออยากมาตั้งโดนแล้วมัน เจ้าของมันมากครับเหลือแต่จานเปล่าเด้อ อืมอืม
มามาต่อกันเลยดีกว่านี่ได้เป๊ปซี่มาแล้วเอ้า ทำไมมันเหลือแค่นี้ล่ะ บัดทีนี่ ว่าจะมากินอร่อยอร่อยจับเหลือเยอะหมดเลย กินอะไรเนี่ยโอ้ หมูมีตั้งเยอะโอ้แค่บัวอะไรเนี่ย หมดแล้วผักอะไรโอ้สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับไม่รู้ใครมากินนะก็ เออเจอกันคลิปหน้าครับ